โอ้ เพิ่นมีจุดให้ถ่ายรูป ได้มาก็ต้องถ่าย เด้หนองหลังบ้าน
หนองหลังบ้าน
มีหนอง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน เฮ็ดยำก่อน ยำอันนี้เอื้อยเพิ่นซื้อมาแต่ฝั่งไทย
อ๋อ ซื้อมาแต่มุกบ่
เพิ่นแยกน้ำแยกตอน
ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง สบายดีและสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโอ๋เนาะ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวโอ๋สิพาพี่น้องมากินข้าวอยู่หนองหลังบ้าน คำว่าหนองหลังบ้านนี่บ่แม่นว่าหนองบ่าวโอ๋เองใด มันเป็นชื่อฮ้านเนาะ มื้อนี้ก็มากับลูกชาย บัณฑิต บ่เล่นลูก สบายดี
สบายดี
ยกมือจบดี ยืนขึ้น
สบายดี
ไป
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ไป
อันนี้น้องจอยเนาะ ยูทูบเบอร์ นัด แท้จริงมื้อนี้นะ นัดอันน้องชายไว้เนาะ นัดน้องชายเพิ่นมาก่อน เพิ่นขี่รถส่งเครื่องมา อันนี้เป็นรถบ่าวโอ๋มากินนี่ ให้เพิ่นสั่งอาหารถ่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสั่งหยังไว้แหน่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อธรรมดา ที่บรรยากาศดีดี อู้ย หมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงเพิ่น อย่าบอกใผเด้อพี่น้อง เขาสิลัก <laughs> โอ้โห เอาสมมุติว่าอ้ายเฮ็ดติ
พันธุ์หยังเนาะนี่นะ เอาไปปลูก
สมมุติว่าอ้ายเฮ็ดติย่างแล้วเอาหัวตำนี่ เพิ่นสิรับผิดชอบบ่
เอากระจายเงิน กระจายเงิน
โอ้ หน่วยใหญ่แฮง หมากม่วงหยังนี่พี่น้อง แก้มแดงๆ ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้อ
จุดชมวิว โอ้ เพิ่นมีจุดให้ถ่ายรูป ได้มาก็ต้องถ่าย เด้หนองหลังบ้าน
หนองหลังบ้าน
มีหนอง
ไป บรรยากาศดีเนาะ เย็นเนาะ
แม่น อากาศเย็น
บ่แน่ใจว่าเป็นนำสถานที่เพิ่นนำบ่ แต่คันยามร้อนก็คือสิเย็นอยู่ เพราะว่าต้นไม้หลายเนาะ เด้พี่น้อง ต้นไม้หลาย เอ้า ฮอดอยู่นี่บ่ สบายดีทาโร่ ສະບາຍດີເຈ້ນົກ.
ສະບາຍດີ.
ນັດເພິ່ນມາກິນເຂົ້າເນາະ ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ເຈີກັນ ຄືເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ລົດບ່າວໂອເກີດເຫດເນາະ ເກີດເຫດທີ່ຕັ້ງໃຈ. ແລະມື້ວານນີ້ເພິ່ນໄປມຸກດາຫານເນາະ ໄປຫາໝໍຢູ່ມຸກດາຫານ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຈີກັນມື້ວານ ກໍເລີຍນັດພາກັນມາກິນເຂົ້າມື້ນີ້. ສັ່ງຫຍັງແດ່ລະໂລດ?
ປີ້ງປາທາປາແດກ.
ປີ້ງປາທາປາແດກ. ໄດ້ຫຍັງອີກ?
ຕຳທະເລ.
ຕຳທະເລ.
ບໍ່ແມ່ນເທົ່ານັ້ນ
ສອງຢ່າງຫວາ?
ເຂົ້າຜັດ.
ເອີ ຕັດຜົມໃໝ່ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ແລ້ວຈະຕັດຜົມໃໝ່ຫວາ?
ຕັດຮ້ານໃດ?
ຮ້ານຊ່າງດອນ ຕັດຜົມຕາມສັ່ງ.
ກຽນຄັກອັນນີ້ເນາະ.
ພໍ່ລຸກຂຶ້ນໃຫ້ລູກ
ແມ່ນຮ້ານດຽວກັນບໍ່ກັບບັນດິດນີ້?
ຮ້ານດຽວກັນ.
ຮ້ານດຽວກັນ ແຕ່ບັນດິດຍັງກຽນບໍ່ຄັກປານໃດ. ເຈົ້າຊິນັ່ງບໍ່? ເອີ
ຫງາຍຫຼັງໄດ້ຈອມ.
ໂອ້ ຄັນເພິ່ນມີຜ້າໃຫ້ເນາະ. ຄືຢູ່ໃສເກາະ ດົງຄຳບໍ່? ມີຜ້າໃຫ້ຄັກ. ອາກາດດີໆ ມື້ນີ້. ດຽວຖ້າເບິ່ງອາຫານນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາອາຫານຊິເປັນຕາແຊບສ່ຳໃດ.
ເດ້ ເມນູອາຫານມີທຸກຢ່າງ ກ້ອຍກຸ້ງ ຕົ້ມປາ ກ້ອຍປາ.
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເມນູອາຫານເພິ່ນ
ນີ້ນະ
ເປັນອາຫານບ້ານໆ ລາວໆ ເນາະ. ອາຫານແບບລາວໆ. ດຽວໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໃນເມນູເພິ່ນກ່ອນ ແລ້ວກະຈຶ່ງໄປເບິ່ງ
ໃຜຢາກຫຍັງກໍສັ່ງເອົາເດີ
ຕົວຈິງ.
ກໍສັ່ງຕາມໃຈ.
ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ມີອັນຊື່ເມນູເນາະ ມີແຕ່ເຮົາເບິ່ງວ່າມັນຄືຫຍັງ. ຊື່ຮ້ານໜອງຫຼັງບ້ານ.
ເຄີຍມາຈັກເທື່ອລະ?
ຖາມໃຜ?
ເຈົ້າ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ຄັ້ງແລກເລີຍນີ້. ແຕ່ວ່າໄປໜອງຫຼັງບ້ານ ຄິດວ່າໜອງຊິຢູ່ຫຼັງເຮືອນອີ່ຫຍັງຊີ້ນາ. ເອີ
ບັນຍາກາດດີເດ້.
ຊື່ຮ້ານກໍເກຢູ່ ໜອງຫຼັງບ້ານພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ້າອາຫານກ່ອນເນາະບັດນີ້ເນາະ ດຽວຊິຖ່າຍຣີວິວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ອາຫານເຮົາກໍມາແລ້ວ. ອັນນີ້ເມນູຫຍັງໂລ?
ປີ້ງປາທາປາແດກ.
ປີ້ງປາທາປາແດກພີ່ນ້ອງ. ທາປາຮ້າກໍບໍ່ໄດ້ ມັນຊິຜິດສູດ ຕ້ອງທາປາແດກ. ອັນນີ້ເດ້?
ຕຳລວມທະເລ.
ຕຳລວມທະເລ.
ອັນນີ້ຄືຂະໜົມ.
ໃຊ້ຂະໜົມ.
ນີ້ຂະໜົມເອົາມາຈາກຝັ່ງໄທ.
ເອີ ຊື້ມາແຕ່ເມື່ອວານພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ແລະອາຫານເຮົາມາຄົບແລ້ວນີ້?
ຄົບແລ້ວ.
ຄົບແລ້ວ.
ຄົບແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າເດີບັດນີ້ເດີ. ກິນເຂົ້າແຊບໆ ນຳບ່າວໂອກັບຄອບຄົວມື້ນີ້ເນາະ.
ใส่ปลาให้เรากันด้วย จัดมาเลย ใส่เลย โพโลกินแล้วพาลูกไปขี่รถถีบได้เนาะนี่เนาะ
แม่น
ไอดิด
เอ้ยเอ้ย
ฮะ
อันนี้เด้อ
ข้าวเหนียว
ไป ไปไหนไอ้น้ำมันออกไป
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เห็ดยำก่อน ยำมันเอื้อยเพิ่นซื้อมาจากฝั่งไทย
โอ้ คือมาจะมุกบ่
เออ มุกทำเลย
ไปแยกน้ำแยกตอน
กิน
อีพระโอ้โหอิ่มเด้อเด้อ
กินแล้วบ่
เออ
ใช้ไม่ทูนะบัณฑิต ไม่ทูเด้
น่ะไม่ ทู
ไม่ทู
ก็ ไม่ทู ก็ไม่ทู ไม่ทู
ตั้งใจแล้วเว้าดีๆ ดู
อาหารเฮาหลายอย่าง
ไป
มาเลยมาเลย
ว่าอยู่เด้อ
จ้ำกินยำกับข้าวเหนียว มันก็เข้ากันเนาะ มันก็เป็นแบบตำเนาะ
ยังบ่บูดเลย
เออ ตำบ่
แล้วยังบ่ได้บูดเลย
ใหญ่อะ
พอแล้ว
มาอยู่วันเด็ก
แกงให้มักอะไร กินมึงก่อน
นี่พนักนี่
แซ่บ
โลเท่าไหร่
ไปซื้อ 200,000 ได้สามถ้วยหน่อยเนาะ แบ่งกันกิน กิน
เห็ดปวกบ่ โอ้
ปวกนะ
นี่ดอกจุ่มๆ นะ กินแล้วละ
ขอช้อนหน่อย มีช้อนไหม จะซด จะซดเห็ดปวก
นี่จะช้อนเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ มันบอก
เธอเลยจะแยกไปเลยของเจ้า
โอเค
ครับ ไปตู้มาก็ได้นะ
แกงคือตัวนี้
กินหรือว่าทางหลัง
ก็เออ ตักซองเสีย
ตัดเนาะ
ตอนนี้อยู่
เอา
<laughs>
อันนี้คือ
มีรถมาเลย
แมงอี
แมง
แมงอี บ่ฮู้ว่าทางนั้นสิเอิ้นหยังแด่ล่ะ
อีฟ้า
แมงอี
ไปจับอยู่ตามหยังเกาะ
ตามกอไผ่น้อย
กอไผ่น้อย
พี่น้อง
กอไผ่
บ้านพี่น้องเอิ้นแมงหยัง
เออ โอ้ นี่
อยู่ลาวเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นแมงอี เจ๊นกว่า
จะไข่คือจักจั่น
ตัวนี้สิ แบบนี้สิแซ่บ อ่ะ ยำเบิ่งละ นี่ ตัวนี้สิแซ่บ
นางจักจั่นเนาะ บ่ นางแมงอีบ่
มันสิมันๆ แซ่บได๋
แซ่บพี่น้อง
แมงเม่า มันเอิ้นว่าแมงเม่า
แมงอีลูก
มันเอิ้นว่าแมงอี
เดี๋ยวบ่าวโอ๋กินข้าวแล้วสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศฮอบๆหนองเนาะ หนองหลังบ้าน ไปพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้ว สิให้หนูจอยพาย่างชมวิว
ไปพี่น้อง บรรยากาศแบบมีแต่ป่าไม้ แต่ว่าเริ่มค่ำแล้ว ยุงเริ่มอยากหลายแล้ว
แบบมันคล้ายๆป่าเนาะ ก็บ่คล้ายดอก มันก็คือป่า
เบิ่งปลา ปลามันหลายหลายโตเลย
โอ้
แถวบัณฑิตเป็นปลา
เนี่ยเบิ่งมา ขับมาพี่
ในสายปลา
เอ้า โตไล่ประมาณสี่ห้าโต
แล้วเจ้าไปยืนอยู่หม่องนั้น มันบ่กวนปลาเพิ่นบ่
บ่ มาเบิ่ง ย่างมาเบิ่ง มาเบิ่ง
ออกมาเจ้านะ ออกมานะ
ออกมาไว
เบ็ดเพิ่นบ่กินปลาเลยนะ
ปลามันเห็นเจ้า มันบ่มากินซ้ำนะ
บ่ ข้อยสิมาเบิ่งซื่อๆ เอ้า มัน
มาเอิ้นออกมา มา
เอิ้นเด้อเจ้านะ
บัณฑิต กลับไปอยู่นำแม่ไป
พ่ออยู่ไปไหน
พ่อสิไปถ่ายคลิป มา มา กลับไปอยู่นำแม่ไป ไปไว้ อย่าบ่กวนเพิ่น เอา ต่อเลย
ไปพี่น้อง
เออ เห็น เห็น
ตูบเพิ่นน่ะมีฮอด มาฮอดทางพี้นำ ทางนี้เพิ่นไถฮุดสิเฮ็ดนา แต่ว่าหนองเพิ่นใหญ่ๆเนาะ
หนองใหญ่แฮง
ที่จริงนะทางพุ้นนะเหมือนจะมีตูบคือกัน แต่ว่าเพิ่นเซาเฮ็ดแล้ว น้ำขึ้นหลาย
ย่างมาสุดก็มีตูบนะ
แม่นตูบมันมีฮอดพี้แบบคักได้พี่น้องแบบว่าบรรยากาศมันก็ได้ เอามากินนี่มานอนนำก็ได้ <laughs> นี่วิวคือแบบทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราเนาะเด้เพิ่นหว่านกล้าเด้นะเพิ่นหว่านข้าว
หว่านกล้าหรือหว่านข้าวหนู
ฮะ
หว่านกล้าหรือหว่านข้าวเจ้าคิดว่า
เรา
เพิ่นเฮ็ดนาหว่านบ่หรือ
คิดว่าหว่านกล้าเพราะมันหว่านแค่สองตา
นะ เออ
เออฟีลแบบคือมานอนเฝ้ากล้าเลยพี่น้อง
เออ
เสียงเขียดร้องเออสุดแต่ค่านี่ตูบก็บักหลาย
เพิ่นสิมีห้องน้ำอยู่ทางนี้นำเนาะ
แม่นๆทางที่มีห้องน้ำปลาปลาบ่อนบ่เพิ่นตึกปลานะพี่น้องมีปลานำแล้วก็หนองนี่น่าสิเลิกอยู่ปะสุดส่ำนี้แหละพี่น้อง
อันนี้เป็นบรรยากาศตูบก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแบบคือหนูจอยเว้าเมื่อตะกี้เลยเนาะฟีลคือแบบเรามานั่งตูบเฝ้ากล้าจักหน่อยเพิ่นก็สิมีอันดำไร่ดำนาเนาะนี่มีดำไร่ดำนาเราก็ฟีลคือแบบมาจีบผู้สาวเบิ่งกล้าเนาะเบิ่งนาอิหยังประมาณนี้หั้นนะโอ้ถือว่าบรรยากาศดีอันนี้พิกัดที่อยู่แถวอันบ้านโพนสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะแถวโพนสวรรค์ทางแว่ลงมาอันห้วยสมปอยเนาะพี่น้องห้วยสมปอยบ่โอก็บ่ค่อยลึงเคยปานใดหาก็ได้มาครั้งแรกบ่โอกะเนาะซุมเอื้อยซุมอ้ายเพิ่นมาพามาครั้งแรกถือว่าอาหารก็แซ่บบรรยากาศดีถือว่าสุดๆเลยบรรยากาศนะบัดนี้เราสิย่างกลับตูบเราก่อน
บัณฑิตบัณฑิตบ่เข้าไปบ่เข้าไป
บัณฑิตก็ดื้อๆตามประสาเด็กน้อยเนาะ
<laughs>
มีกอไผ่อีกได
แบบตรงที่แบบว่าเป็นหนองหลังบ้านเนาะ
เออ
มีแบบเครื่องปลูกของฝังแบบคือหลังบ้านเราเลย
ชื่อร้านบ่หนองหลังบ้าน
แม่น
เข้ามานี่ละเย็นเลย
ມັນຊິບໍ່ເບັງບໍ່? ມັນຊິບໍ່ເບັງບໍ່?
ອີຫຍັງບໍ່ເບັງ?
โอ้โห
ເຈົ້າໄປໄລ່ປາເພິ່ນບໍ່ ບັນດິດ?
ຮະ?
ເຈົ້າໄປໄລ່ປາເພິ່ນບໍ່ມື້ກີ້ນີ້?
ບໍ່.
ເຈົ້າໄປໄລ່ປາເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄລ່.
<laughs> ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າບັນຍາກາດກະດີ ແລະກະອາຫານກະແຊບເນາະ. ຖືວ່າມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ມາພັກຜ່ອນຢ່ອນໃຈກະຫຼາຍຊົ່ວໂມງແລ້ວເນາະ ກັບພີ່ນ້ອງກັບຄອບຄົວ. ດຽວບັດນີ້ບ່າວໂອກໍຊິຂໍຈາກຂໍລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄວ້ເຈີກັນ EP ຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກໍຄອມເມັນເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂອ ແລະ ໜູຈອຍເນາະ. ເອົາ ສຸດທ້າຍນີ້ບ່າວໂອຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີມື.
<laughs> ເຈີກັນ EP ຕໍ່ໄປເນາະ.